ครับโดนแล้ว นี่ เมนูเฮาได้ไปเก็บหอยไป สิบนาทีมาว่ามาต้มก้อยบ่นี่ลักเชฟเขาก้อยหอยครับพี่น้อง
ก่อย เออ เออพี่น้องเอ้ยเป็นตัวแสบแบบ
อือ
แบบไฟเลย
อุ้ย
เฮ้ยมาเอ้า
น้ำไหล นี่พี่น้องอืมเชฟเขาตำบักหุ่ง
ใส่ตำฮุงได้ไหม ใส่ตำฮุงได้ไหม แสบ
เออ มันมืดพี่น้องกินข้าวครับพี่น้อง กินข้าวนำกันแซ่บ
ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ ข้าวปลา
กินข้าวปลาพี่น้อง ก้อยหอยเชอรี่
เยี่ยมเลย เยอะ
อืม อืม
อืม
แซ่บแซ่บ
เรือ
อ่ะ อืม เขาต้มแบบบ่ต้องขนาดมันเป็นแซ่บดีเนาะมันต้องให้มันสุกหลายนะมันก้อย
เออมาขันเกลือ
แมทเดือดจอง
อืม อือหือ
ยอดอ่ะพี่น้องเลย
อืม
อร่อยมากเลย
อืม อ่ะอืม
ข้าวกลางแดดนะครับ
เขากลางปลา
อืม
อืม
เชฟเชฟเชฟ
เรือ
อร่อยมากเลย
กุ๊ก
อร่อย
อะไรบอกหอย หอยหมอ หอยเลย
หลายเลยฮะ
ปลายำมาอิ่มปะ
<coughs> เก็บแป๊บเดียวเนาะ
เมื่อเห็นก่อยหน่อยเนี่ยนะเพิ่นมายำมึง
<coughs>
อืมอร่อยว่ะเนาะ
อืม
ตำบักหุ่งก็อร่อยว่ะ
แซ่บบ่ โอ้โหแซ่บบ่
อืมก็จะหาไปอยู่นี่เนาะ ตำบักหุ่งใส่บักหอยเชอรี่ครับพี่น้อง
อืม
แซ่บไปดิ
โอ้เยี่ยมเลยสุดยอด
ทำพื้นบ้านเนาะ
อืม
กินข้าวปลาจะได้ก็แซ่บเนาะพี่น้อง
เออ
อืมหรือว่าเฮาเมื่อยบ่บ่ะแซ่บไปเนาะ
บ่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 กินข้าวปลาข้าวเที่ยงพร้อมกันเลยข้าวเช้า
โอ้เจ็บดีครับพี่น้องติดตามมั้งครับ นี่แหละมาแล้วพี่น้อง
ทำไมมันมีแฟลชวะ
เออใส่แล้วครับ มาอีกแล้วครับผม ได้ได้ปะ ตายแล้วครับ นี่มาจริงๆโอ้โหครับ
ไปต่อครับ
ตอบเนี่ย
ไปลูกพี่
มันในไปประมาณบ่วะเนาะ
อะไร
อู้เป็นจะปลาบื้อเลย
ครับโดนแล้ว
พี่ชายเนี่ย
อืม งาน สุดยอด ห้าแต้มแล้ว
เต็มแล้ว
นี่ครับหกแต้มแล้วครับ
หกแล้ว นี่น่าจะโดนแต่หัวค่ำนะ
ยิงหัวจะปักเลย
ไม่น่า เขาใส่ที่หัว โดนอีกแล้วเนี่ยข้างนอก นี่ขาว
มามามา
กิน
ไปยุบเลย
แต่ตอนนี้ไม่เคยมาบอก มาเลย อีตาตำเฮดแม่มาหาที่ตัว
อืม ไปลองบ่
เป็นนะเป็ดเป็ดเก็ต
บาโตเต็มเลย
เป็นนะ
ใช่เปล่า
เรื่องอะไร
นอนในทนเนาะ
ทำแต่ละเนี่ยนะ
กำลัง
เนาะครูเนาะ ครูก็